สวัสดีครับ ผมฉัตร Autosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวานนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ งามวงวาน ติดกับงามวงวานสามสิบนะครับ ติดกับงามวงวานสามสิบมีที่จอดรถด้านหลังสะดวกสบายนะครับ เข้าไปจอดรถด้านหลังแล้วเดินเข้าด้านหลังได้เลย เอาครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า แซด หกห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ปี สิบเก้า นะครับ เรามาดูกัน อันนี้มากับชุดแต่งนะครับ กระจกลิซูม่านะครับ สีเดิมๆ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ยางเต็มๆ เสียงนิ่งๆนะครับ เงียบกริบ มีกันรอยถังนะครับ Kevlar ตัวนี้ มาพร้อมท่อ full AKRAPOVIC นะครับ full นะครับ ท่อ full นะครับ AKRAPOVIC full ครับ ตัวนี้ มากับรถเลย ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ยางเต็มๆนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ คันนี้บอกได้เลย กระจกทรงข้าวหลามนะครับลิซูม่า ท่อ full AKRAPOVIC ยางนี่แบบ เน้นๆเลย ฟังเสียงท่อ AKRAPOVIC full กันนะครับ แล้วมาดูเจ้าไมค์คันนี้กันครับ ตัวไมค์คันนี้อยู่ที่ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ สามพัน กิโล โอเคครับ ยังไงขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฉัตร Autosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคันต่อไป สวัสดีครับ